ข้ามองผิดหรือเปล่านะ คนคนนั้นดูเหมือนหลงเฉินเลย
ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่า เมื่อกี้พวกเจ้ายังไม่มีเงินด้วยซ้ำ เจ้าเอาของปลอมมาหลอกเราใช่ไหม เจ้าคิดว่าพวกข้าหลอกง่ายนักเหรอ
พวกเจ้าดูไม่ค่อยฉลาดเหมือนกันนะ เม็ดยาที่ข้ากลั่นออกมา อยู่อย่างน้อยถึงระดับห้าไม่มีทางปลอมแปลงได้หรอกนะ
ว่าไงนะ นี่เจ้ากล้าดูหมิ่นแล้วยังยั่วโมโหพวกข้าอีกเหรอ เข้าใจผิดแล้ว เป็นพวกเจ้าต่างหากที่เริ่มก่อน ปัง หุบปาก แม่นางสังกวนใช่ไหม เชิญเข้ามาข้างในก่อนเถิด เท่าแก แต่ว่านาง หุบปากไปซะ ไม่รู้หรือยังไงว่ายาที่นางกลั่นเป็นของคุณภาพสูงทั้งนั้น เจ้าพวกโง่ ตอนนี้ก็รีบเก็บของของพวกแกแล้วออกไปซะ
แม้ว่าเขาพูดมีเหตุผลแต่ท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน มันอาจจะเป็นกลลวงก็ได้นะ พวกเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนเถอะ
โอสถเหล่านี้เป็นของดีจริงๆ สีได้รูปลักษณ์หาที่ใดเปรียบได้
เท่าแก่นี้มีความรู้กว้างขวางจริงๆ อย่างไรซะโอสถระดับกลางถึงสูงก็ไม่ค่อยตกมาถึงงานประมูลบ่อยนัก นี่เป็นเพียงของที่ข้ากลั่นขึ้นเล่นๆระหว่างทางเท่านั้น
ฮะ ไม่ทราบว่าแม่นางซางกวนจะให้ข้าตรวจดูโอสถอื่นด้วยได้หรือไม่
ข้าไม่ได้มีแค่โอสถระดับห้าเท่านั้นนะ ยังมีระดับสี่ด้วย
ท่านกลั่นด้วยตนเองทั้งหมดเลยเหรอ
จะจำสิ่งนี้ได้หรือไม่
เออเอ๊ะ นี่ไม่ใช่ตรา มีให้เฉพาะผู้ชนะเลิศในการแข่งขันนักกลั่นยาเท่านั้นเหรอ เป็นข้าเองที่มีตาไม่มีแวว แม่นางซางกวนเชิญที่ห้อง วี ไอ พี บนชั้นสามเลยนะขอรับ
อืม
นางเก่งดีจริงๆ นางมีกี่ตัวตนกันแน่เนี่ย ข้าสามารถช่วยท่านขายสินค้าผ่านการประมูลได้ โรงประมูลของข้าจะคิดค่านายหน้าจากมูลค่าการประมูลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ท่านคิดว่าเรื่องนี้อย่างไรดี
ค่าในหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โหดไปหน่อยเหรอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เถ้าแก่พยายามหลอกลวงลูกค้าเพราะคิดว่าร้านรวยและมีอำนาจหรือยังไง ถ้าคิดไม่ซื่อแบบนี้ข้าก็จะไม่อยู่แล้วนะ
เออ
จะไม่ใช่ผู้จัดประมูลคนเดียวที่นี่ซะหน่อย เชิดถง เรากลับกันเถอะ
ตอนนี้เลยเหรอ แล้วเรื่องน้ำพุวิญญาณล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ค่านายหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านจะรับไหม
โอเค สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเถ้าแก่ยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ ก็จะประมูลสินค้าของข้าได้เท่าที่ต้องการได้เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เด็กนี่เอากระดาษให้หน่อยสิ รับสัญญาและบัตรเข้าประมูลนี่ไปเลยสิครับ ป้ายนี้เป็นบัตรเข้าประมูลของท่านหลังสามวันต่อไป
ดาบสั้นชั้นเลิศ หินจิตวิญญาณไฟหงหยวน อ๋อ หินจิตวิญญาณไฟหงหยวน มันเป็นน้ำพุวิญญาณเชิงพื้นที่นี่นี่นา
บัตรของข้าล่ะอยู่ที่ไหน เออ เราจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงานประมูลนี้ ที่จริงแล้วบัตรเชิญก็หมดไปแล้วด้วยขอรับ ข้าได้ใช้เส้นสายหาใบสุดท้ายมาให้ท่านแล้วล่ะขอรับ ไม่มีอีกแล้วนะ
ขอให้ความร่วมมือของเราราบรื่นดีนะ เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะทำให้เจ้าได้เข้าไปเอง
เอ๊ะ หลังสามวัน
อืม
นี่คือวิธีที่เจ้าคิดไว้เหรอ เอาข้ามาแขวนแบบนี้จะเหมาะสมหรือยังไง เจ้าสำนักอย่างข้าน่ะ ลูกน้องไม่เพียงแต่หนึ่งหมื่นก็ยังมีห้าสิบ ต่อไปข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
หนวกหูหน้า
อืม อืม ปล่อยข้าเนาะ
เอ๊ะ ตำแหน่งนี้ช่างห่างไกลจริงๆ หึ
แม่จ๋าลูกอยู่ที่นี่ ข้าจับเจ้าได้แล้ว
แย่แล้ว เอ๊ะ ไอ้บ้านี่
ที่แท้แม่นางก็คือฮูหยินของคุณชายหลงยวน เมื่อก่อนข้าน้อยมีตาแต่ไม่มีแวว จะให้ฮูหยินยอมอยู่ที่แคบๆนี้ได้อย่างไร ฮูหยินเชิญตามข้าน้อยไปที่ห้องสวรรค์ขอรับ
ข้าไม่ใช่ เอ๊ะ ไปกันเถอะ
ข้าเข้าใจสีหน้าของท่านแม่ดีที่สุด แม่ต้องโกรธมากแน่ๆ ก่อนหน้านี้ข้าก็ลองใช้วิธีต่างๆของเจ้าแล้ว ไม่เพียงแต่ได้ประโยชน์แถมยังเกือบทำให้พ่อต้องเสีย ข้ายังเป็นเด็กอยู่นะท่านพ่อ
ช่างเถอะ ครั้งนี้จะลองใช้วิธีของข้าเอง
ยินดีต้อนรับท่านแม่
อืม ท่านแม่วางใจเถอะ ข้าได้รับความไว้ใจจากเขาและได้กุญแจคลังสมบัติของสำนักหลงยวนมาแล้ว ต่อจากนี้ไปของล้ำค่าในสำนักหลงยวนจะเป็นของข้าทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ หึ ถือว่าเจ้ายังรู้ความ
ในเมื่อเจ้าโลภเรื่องเงิน ก็จัดการได้เลย ใครใช้ให้ข้ามีเงินเยอะมากล่ะ